หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องชาวโลก สบายดี กะมาพบมาพ้อกับผมในรายการ สาระไม่มี มีแต่ไร้สาระครับผม กะมาเว้าเรื่องอันหน่อไม้ส้ม มีสองแบบพี่น้อง อันนี้แบบเป็นแท่งเป็นแท่ง ซอยเป็นแท่ง อันนี้แบบผมสับเนี่ย สับสองอย่าง อันนี้คือช่วงฤดูกาลหน่อไม้ออกหลายพี่น้อง เป็นการเก็บหน่อไม้ให้ไว้ได้นานที่สุด ช่วงหน้าแล้งนี่ คนจะตามหาเยอะครับ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง หน่อไม้อัด ทุกหน่อไม้ครับ เพราะว่าหน่อไม้จะออกช่วงหน้าฝน ถ้าเลยหน้าฝนหน้าไปถึงหน้าแล้งนี่เบิดละพี่น้อง หน่อไม้กะหากินยากละ หน่อไม้สดกะอาจสิพอมีหรือจั่งใด หรือสิบ่ออกแล้วล่ะ ถ้าเป็นหน้าแล้งนะ แต่ว่าการทำเป็นหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้อัดนี่ก็เป็นการถนอมอาหารเก็บไว้ได้นานครับ ได้กินนานๆ บ่แม่นว่าคิดอยากกินหน่อไม้ แกงหน่อไม้มันก็บ่มีแบบนี้ วิธีเฮ็ดก็บ่ยากพี่น้อง ไปเสิร์ชหาใน Google หรือ YouTube นั่นแหละ วิธีการทำ เพราะว่าการทำหน่อไม้ส้ม มันสิบ่คือกันแต่ละคนนะ การทำนะ แต่ว่าเมียเฮ็ดคืออันแช่น้ำไว้ 2 คืน จั่งเอามาคั้นใส่เกลืออย่างนี้ล่ะ เพิ่นเฮ็ด แล้วมาอัดใส่ขวดไว้ เฮ็ดขายส่วนมากบ่ได้เฮ็ดกินดอกพี่น้อง ก็เฮ็ดขายในตลาดกัน ส่วนมากหน่อไม้ก็ไปรับซื้อเขามาครับ รับซื้อมาเป็นกิโลครับ บ่มีเวลาไปหาดอก บ่มีสวนหน่อไม้เจ้าของนำ ก็อาศัยเพื่อนๆในตลาดนี่แหละ ว่าผู้ใดมีก็รับซื้อ ก็มาเฮ็ดเป็นหน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้อัด ก็ส่วนมากก็สิเฮ็ดเป็นหน่อไม้ส้ม หน่อไม้อัดนี่คือมาเฮ็ดทีหลังครับ แต่สิเฮ็ดเป็นก็ต้องไปศึกษาคือเก่าพี่น้อง เมียผมกับเพิ่นไปศึกษาคือกันแหละใน YouTube ไปเบิ่งเขาเฮ็ดว่าแนวใดเป็นแนวใด เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เป็นมาแต่เกิดดอก ผมก็บ่เป็นคือกัน บ่มีไผสอน คนที่สอนเป็นอาจารย์เขาก็คือ Google หรือ YouTube นะ คุมื้อนี่ เรียนอยู่เฮือนก็ได้ครับ บ่ต้องไปไส เรียนในโทรศัพท์นั่นล่ะ บ่ต้องไปเข้าคอร์สเรียนเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง เปิดเบิ่ง อยากฮู้หยังก็เปิดถามเบิ่ง มันสิมีคำตอบนี่นะพี่น้อง ถ้าเฮาตั้งใจสักอย่างนี่ เรียนทางออนไลน์ เบิ่งไอ้แนวทางที่เขาเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งพี่น้อง หาเลยครับ คุมื้ออยากเฮ็ดหยังนี่ เขามีวิธีบอกเบิด ก็คือการทำคลิปเรียว คลิปลง Facebook ครับ มันบ่ยาก คุมื้ออาจารย์สอนเต็มบ้านเต็มเมืองครับ และวิธีทำอย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้ต้องทำตามกฎอย่างนั้นอย่างนี้ พี่น้องก็เข้าไปเบิ่ง เข้าไปศึกษาครับ บ่ฮู้หยังก็พยายามไปศึกษา บางทีไปถามหลายก็บ่ได้ ได้ถามคน ถามอาจารย์ก็ได้ ก็อาจารย์เพิ่นก็อาจจะมีค่าคายนะพี่น้อง เพราะว่าลูกศิษย์เพิ่นก็หลาย บางทีก็ได้บ่มีเวลามาตอบให้เฮาดอก คือบางทีก็ต้องอาจารย์เอาคนที่ว่าเสียค่าคายเรียนนั่นล่ะ ก็พี่น้องอยากฮู้เรื่องหยังก็พยายามไปศึกษากันเอาเองก่อน ถ้าบ่ฮู้อะไรก็ต้องไปปรึกษาอาจารย์ครับ คนเฮาก็ต้องมีอาจารย์ ครูบาอาจารย์ ก็เบื้องต้นก็ต้องมีพื้นฐานนั่นล่ะ สิเฮ็ดหยังก็ได้ คลิปนี้ก็บ่ได้เว้าถึงเรื่องการทำคลิปทำหยังดอก ก็คือมาเว้าเรื่องหน่อไม้ หน่อไม้ส้มนี่ครับ เป็นช่วงที่ว่าหน้าฝนเราควรเก็บไว้ครับ ควรทำเก็บไว้ เอาไว้หน้าแล้ง ถ้าหน้าแล้งก็สิหาหน่อไม้กินยากครับ คลิปนี้บ่มีหยังมากมาย มาได้ส่ำนี้ ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ